สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราเลยนะคะวาวาอยู่ในช่อง kaisorn Harnvet ผู้ดูเฉยๆมากเลย ตอนนี้ก็มา cast เกมนะคะ อาจจะไม่มีเพื่อนนะคะ อาจจะไม่มีเพื่อนมาด้วยนะคะ แต่เกมนี้เราจะพยายามไม่ให้แหลกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้าน NPC เอ้ยไม่ใช่ผิดตัว โอเค ไม่เห็น NPC สักตัวเลย เกมนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเล่นๆนะคะ อะไรเนี่ย จะไม่ได้กดอะไรเลย ไม่ทำไมเครื่องนี้มันช้าจังเลยทำไมใน iPad เรามันเร็วๆ ถ้า cast ใน iPad ได้อยาก cast มากเลยอะ เพราะอันนี้มันก็ กากมาก โอเคค่ะ บ้านเมื่อกี้เป็นบ้านของพี่แล้วนะคะ เราจะไปหาบ้านใหม่มาอยู่กันเลย ของอันนี้เราไม่ได้โกงนะคะ เราหามาหมดเอง อันนี้เราก็หามาได้ไงรู้ปะ ขโมยของ NPC เอา เราจะมาอยู่บ้านนี้กันนะคะ ดีเวอร์นะคะ นี่นะคะ จะไปหาที่คราฟมาก่อนแป๊บไม่ต้องคราฟหรอก คราฟไม้ก่อนนะคะ อันดับแรก ครับอันนี้อันหนึ่ง แล้วครับไม้อีกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ครับ ครับอันนี้ครับแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นบ้านเรานะ โอเค เราเสร็จแล้วเราก็ครับประตูอันหนึ่ง บ้านแคบนะเนี่ย อันนี้ เสียงไม่ค่อยดูเฮฮาเลย จะหาเตียงมานะ ทุบเตียงบ้านนั้นก็ได้ จะทุบอันนี้ออก ทุบนะคะไปเรื่อยๆ โอเคก็หาที่วางเตียงที่มันดีๆ โอเคค่ะอย่าไปทุบเตียงบ้านนั้นเลย โอ้ยสะดุดอีกแล้ว แอบทุบเตียงอีก อย่าเอามาคืน <laughs> บ้านนี้กว้างอะอยากอยู่อะ อันนี้ก็บ้าน NPC หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมานานๆ โอเคแล้วก็วางเตียงนะคะ อุ้ยทำไมแครอทเยอะจัง โอเคค่ะ เราก็ต้องหา ไม้ สร้างชั้นบนดีกว่า อันนี้มันคืออะไรนะคะ ใครรู้ก็เมนบอกหน่อยนะคะ เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันใช้ทำยังไง คือเราแบบ ใช้แล้วมันก็ไม่น่าได้อะดูดิ ทำอะไรก็ไม่รู้ อย่างที่บอกนะคะ เม้นมา ใครรู้ ทำดาบดีกว่าเนี่ย โอเคเราก็สร้างรั้วดีกว่า เหลือไว้กันเผื่อไปคาบของ โอ้โหรั้วได้มา10 อัน กันนะคะเผื่อพวกซอมบี้เข้ามา คือเรานี่เป็นคนกลัวมากเลย พวกนี้เนี่ย แบบ อันนี้มันคืออะไรไม่ต้องการไร้ประโยชน์ เดี๋ยวนะ ทำไมมีที่ขุดไม่ขุดนะ ได้ละแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆขอทุบไฟกันแป๊บ เดี๋ยวหาที่ติดไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาที่ติดไฟนะคะ ไม่ได้ไฟออกมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ไง เดี๋ยว คลิปนี้อาจจะเบาๆนะคะ เสียงพูดไม่ค่อยมีแรงเลย ประตูมันสร้างไงวะเนี่ย ประตูเหล็กรั้วมันสร้างไงแป๊บนึง ต้องมีไม้ด้วย เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ต้องสร้างอันนี้อีกอัน อันเนี้ย เนี่ยรั้วได้แล้ว ได้รั้วมาแล้วนะคะ อันหนึ่ง ก็ต้องสร้าง สวยปะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟของพี่เรานะคะ นี่กันซอมบี้ไว้ มันจะมาทำร้ายเราหรอก ที่อันนี้เหลือก็ใช้มันหมดไปเถอะ ขี้เกียจ โอเค ได้ละ กันไว้เพื่อนะคะ แบบเราอยากจะมาเอาของ ดับลาวาดีกว่าไหมเนี่ย เอาเปลือง เราจะใช้บ้านอยู่เล็กก่อนนะคะ ว้าว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย